ตูนตันทีวี
เอาการ์ตูนทำอะไรคะ
เล่นอะไรก็เฮ้ย
สไลเดอร์ปืนใหญ่โอ้ปืนใหญ่
เล่นได้จริงด้วยเล่นได้จริง
เอานี่วันนี้เรามาไหว้กรมหลวงชุมพรกันนะคะ
สี่
เอานี่ปืนใหญ่ เอาปังกัปตันยิงปืนใหญ่เลยเอาการ์ตูนยิง เอาปังเอากัปตันกอดยิงแล้ว เอายิงเลยยิงเอา1 2 3ปัง เอายิงปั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 ง เอาตำรวจมายิงก่อน
มันยิงตำรวจทำไม
เขาเรียกว่าโจรมายิงก่อนโจรสลัดมาแล้วยิง เอาปัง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 โจรสลัดมาแล้ว
ฉลาดมาแล้ว แม่ตรงนี้ที่ตั้งกับที่ขี่พอดีเลย
ยิงเรือเลย
พูดจิ้งจกไหน ตกงูต้นนี้มาสิ
โจรสลัดมาแล้วยิงเลย เอาปังปังปัง
ตรงนี้เป็นทะเลแม่
ตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นหินนะนี่แต่มันเป็นดินทรายเขาทรายมาถมแน่เลย เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นที่เขาแล้วเราข้ามแพมาแล้วก็ มาที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ
อะไรเรื่อง
นี่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อะไรเรื่องอะไร อะไรเรื่องอะไรแม่
กัปตันสไลเดอร์ไม่ได้เลยลูก
กัปตันขึ้นไม่ได้หรอให้ยายมาก่อนกับยายก็เก็บเองกัปตันขึ้นไม่ได้ กัปตันนั่งได้ ไหน ไหน
การ์ตูนมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้นะคะ
ทะเลเลย
ไหนอ๋อถึงทะเลแล้วไหนพี่การ์ตูนเมื่อกี้สไลเดอร์ตรงนี้เล่นไม่หนุกใช่ไหม โอ้กัปตันเล่นทะเลที่ไหนลูก เล่นทะเลที่ Songkhla เหรอครับ ตอนเช้าขณะนี้เวลา 7:30 กัปตันอยากจะมาเล่นทะเล ร้อนไหมครับ
ฮัลโหล
อุ้ยนี่อะไรเนี่ยอุ้ยผลไม้เริ่มเลย อุ้ย โอ้กัปตันยกไปไหนลูก รับแดดยามเช้านะคะทุกคน อุ้ยทะเลสวยมากค่ะ ทำอะไรคะ
ทำ
ทำอะไรคะ ปั้นนางเงือกเหรอคะ สวยไหมคะปั้นนางเงือกค่ะ อ๋อปั้นหางนางเงือกด้วยเหรอคะ เอาไปยืนที่ในน้ำเลยครับ
กับบันนุ่งไปแล้ว